เกิดเหตุรถเก๋งเมาขับชนคลินิก อัปเดตสถานการณ์และสามารถเรียนรู้ได้ในวิดีโอนี้ วันที่ 24 มีนาคม 2567 มีเหตุการณ์รถเก๋งเมาขับพุ่งชน เข้าสู่คลินิกเสริมความงามที่ตั้งอยู่บนถนนนารายณ์ตำบลทะเลชุบศรอำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เมื่อเวลาประมาณ 15:30 น.นั่นคือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับชุมชนในพื้นที่นี้ ในวันนี้ทีมข่าวได้เดินทางไปยังคลินิกดังกล่าว เพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์นี้นางสาวนลินเขียวเขต และนางสาวอนุสราสิริจันทร์ซึ่งเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ของคลินิก ซึ่งได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยในเหตุการณ์นี้ นางสาวอนุสราได้ให้การสัมภาษณ์ว่าความสะเทือนใจยังคงอยู่ในใจเธอตลอดเวลา และเธอยังคงตื่นเต้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล่าวได้ว่าเมื่อวันที่ 20 มีนาคมที่ผ่านมาเมื่อพวกเธอกำลังส่งลูกค้าออกจากร้าน และกำลังทำความสะอาดร้าน ก็มีรถเก๋งสีแดงเข้ามาในคลินิก ซึ่งนำมาทำให้นางนลินเขียวเขตวิทย์และตนเองได้รับบาดเจ็บ แพทย์หญิงกันกุศลสุขผู้มีสิทธิ์เป็นเจ้าของของคลินิกได้แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และเสนอข้อความเตือนต่อผู้ที่เมาขับขี่รถว่ามันเป็นอันตรายไม่เพียงแค่ต่อตนเองแต่ยังต่อผู้อื่นด้วย ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทางกฎหมายกำลังดำเนินการต่อเพื่อทำให้มีความยุติธรรม และเรียกร้องค่าเสียหายจากผู้ขับขี่ที่เป็นสาเหตุในเหตุการณ์นี้ และคาดว่ามูลค่าความเสียหายนั้นอาจจะอยู่ในช่วง 400 000 500 000 บาท โดยยังไม่รวมการเสียหายที่เกิดกับรถจักรยานยนต์ของเจ้าหน้าที่และคลินิกที่ถูกความเสียหายไปด้วย ด้านนางสาววราพร ภูลสิริอย่างไรก็ตามก็กล่าวถึงความเสียหายที่เป็นไปในครั้งนี้ โดยเฉพาะกับคลินิกที่เขาเป็นเจ้าของ ซึ่งคลินิกนี้เคยได้รับความเสียหายมาแล้ว เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่คล้ายคลึงกันครั้งที่สอง